ลูกได้จักปีเลยน้องละ
ลูกหาก็ได้แปดเดือน
แปดเดือน
โดย
ตอนนี้ได้จ้ะแปดอยู่น้ำเจ้าบ่
อยู่นำแม่ย่า
อยู่น้ำแม่ยาเอ้าเจ้าคือบ่เอามาพี่
โดย บ่มีเงินเลี้ยงลูก
บ่มีเงินเลี้ยงลูก
โดย
อืมเพิ่นก็อยากมาอยู่บ่ลูก
อยากมาอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเลี้ยงเพิ่น
อื
กินบ่มีเงินซื้อนมให้เพิ่นกิน
ม ช่วงนี้ก็แพงยำเนาะ
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่แหละอยู่ทงไห่ทงนาพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาหาสาวบัวซีเนาะที่เป็นอ่าแม่ฮ้าง ลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางน้องเพิ่นว่า อยากมีเนื้อคู่หรือว่าพร้อมจะเปิดใจเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องก็โอ้ยเนาะเพิ่นก็ ถือว่าโสดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็ ไปหาขุดกิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าสาวบัวก็มาเหาะเถียงไห้เถียงนาเพิ่นเนาะก็ถามทางแม่เพิ่นก็ว่าสาวบัวซีไปขุดกิโลเนาะเดี๋ยวจังใดก็เฮาจิ ไปหาทางน้องเพิ่นเนาะไปทักทายสบายดีผู้แหละตามห่มไม้ผู้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวจังไรก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำสาบัวเนาะ อ่าสาบัวก็ถือว่าเขามาสัมภาษณ์ทั้ง น้องเป็นน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับอา ทั้งสาวบัวสีเพิ่นพูดตอนนี้เพิ่นก็ หาขุดกิโลอยู่ อ่าได้หลายบ่มีอยู่บ่ขวยมันน่ะอ่ะสบายดีเด้อี
โดยสบายด บ่
โดย
หากมาเมื่อกี้ยังได้
ยังบ่ทันได้
ยังบ่ทันได้
หาเอาไปขายบ่หรือเอาเมื่อกิน
เวลาได้หลายก็ขายแน่กินแน่
อืมอยู่พี่จักโตนะ
อยู่พี่ก็บางเทื่อก็สามโตสี่โตพันหนึ่ง
อืม ขายน้ำบ้านเฮาบ่หรือว่าอยู่ตลาด
บางเทื่อก็ขายนำบ้านหั้นแน่คันได้หลายก็ไปส่งตลาดแน่ก็มี
อืมโดยโดย
อืม
สาวอันบัวสีเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้า
อายุซาวแล้ว
สาปีอืมไปหาบอนนั่งเฮา อยู่ห่มไข่เรามีห่มอีหยังนี่ฮะห่มห่มข้อเนาะ
เออ ครบข้อ
โมเมนห่มกกเป้าคือสาวพรเนาะ บ่มีเบิ่งนั่งใช่เนาะ นั่งนี่ด้วยเลย
มานั่งกันนะ
อืมผู้จบผู้งามเนาะมาหาขุดกิโล
โดย
อืม ระวังหมุดได้เนาะ
บ่มีดอก
หมุดครบนี่แล่นนำบ่ทันได้นี่
<laughs> นั่งลูก เด้อ
อืม
เสียงถึง
นี่บ่พายของคัดของนี่บ่ไปหาแต่ละมื้อ
โดย คัดของอีกแล้วไปหากูดึงจะรอ
โอ้ แม่เจ้ามีลูกสาวผู้เดียวนี่บ่อืม
มีลูกสาวสองคน
อืมอีกผู้หนึ่งไปใช่นะ
ผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปทำงาน
อยู่ไทยผู้บ่
แม่น
เจ้าเป็นลูกกกบ่
แม่น
อืมเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะแม่บ่
โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำแม่
โดยโดย อ่าเนาะเป็นจังได๋ซะคือว่าเปิดใจอยากมีเนื้อคู่บ่
เอ้าก็เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งอยากมีเนื้อคู่อยากมีคนคุยอยากมีผู้เลี้ยงดูนั่นแหละ
อื ม อืมอยากมีผู้มาสร้างสานำกันนี่ได้เนาะ
เปิดมกเปิดใจ โดย
อืมเหงาบ่หรือว่าจังใด
ก็เหงาอยู่มันบ่มีผู้คุยบ่มีผู้ลมบ่มีผู้บอกผู้บ่าว
อื ม ที่ผ่านมาได้ใช่บ่แบบบ่ได้มีแบบอ้ายเพิ่นแบบเข้ามาคุยอีหยังนำเลยบ่
บ่ บ่บ่มี
บ่มี
โดย
ก็ขออนุญาตถามเด้อ
โดย
แยกกันกับผัวนี่ได้จักปีได้
สิได้เป็นปีแล้ว
อืม
ที่ฮอดปีแล้ว
ก็คือว่าก็ถือว่าบ่ลนปานใดเนาะ
โดยบ่โดนปานใด
อืมเป็นจั่งใดคือว่าได้เลิกได้ลากัน
ก็สิเป็นจั่งใดเพิ่นก็ว่าไปหาเงินหาคำเพิ่นไปแล้วก็หลายเดือนก็บ่ได้ได้เงินได้คำเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาแล้วก็หย่ากันซื่อๆ
อืม อืมก็ได้มาเว้ามาอิหยังกันเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วหย่ากันเรียบร้อยแล้ว
อืม ก็เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่นำกันอยู่บ่อยู่ฝั่งไทย
เคย
เคยเนาะ
โดย
ได้ไปจักเทื่อเลย
ไปเทื่อหนึ่ง
ไปเทื่อหนึ่ง
โดย
ก็เพิ่นก็ได้มาบ้านอิหยังเฮาอยู่เนาะ
เคยมาอยู่
อืมก็ผู้จบผู้งามอยู่เนาะมาเป็นจั่งใดแบบเจ้านี่ปะเพิ่นบ่คือเพิ่นปะเฮา
บ่เพิ่นปะข้อย
โอ้ที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นบ่มาหั่นบ่
โดยแม่น
จักเดือนที่เพิ่นแบบบ่บ่ได้มาแบบหาเฮา
บ่ได้ติดต่อเพิ่นไปเลยนะบ่
แม่นแบบตอนที่เพิ่นไป
หลายเดือนอยู่สามเดือนสี่เดือนพู้นแหละเดือนที่สี่ค่ามาก็เพิ่นจึงบอกพ่อบอกแม่เพิ่นมาเสียให้เพิ่นว่าเพิ่นปะเพิ่นว่า
อืม โอ้ แบบตอนเพิ่นไปนี่ก็เจ้าบ่ได้แบบติดต่อหาเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นบ่รับโทรศัพท์เลยบ่
ติดต่ออยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้รับบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาติดต่อเพิ่นก็เพิ่นบ่รับแล้วก็โดนๆไปแล้วก็ติดต่อบ่ได้เป็นเดือนเป็นใดแล้วก็ได้แล้วก็หลายเดือนมาเป็นสามเดือนสี่เดือนเพิ่นก็บอกพ่อบอกแม่เพิ่นว่ามาเสียเงินให้บ่มักบ่เอาเพิ่นว่า
อืม อืม โอ้เพิ่นเป็นจั่งใดมีเมียน้อยบ่
ว่ามีก็สิมีเนาะเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ติดต่อมาเราก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้เนาะบ่รู้บ่เห็นนำเพิ่น
อืม เป็นหยังค่ะคือเจ้าคือบ่ไปนำเพิ่นตอนแรกๆ
เอ้า ยากลูก อยู่นำลูก เพิ่นน่ะว่าสิไปหาเงิน
อืม ลูกได้จักปีแล้วน้องละ
ลูกหาก็ได้แปดเดือน
แปดเดือน
โดย
ตอนนี้ได้จ้ะแปดเดือนบ่
แปดเดือนเดือนนี้
อืมอยู่นำเจ้าบ่
อยู่นำแม่ย่า
อยู่นำแม่ย่าเอ้าเจ้าคือบ่เอามาพี่
โดย บ่มีเงินเลี้ยงลูก
บ่มีเงินเลี้ยงลูก
บ่ได้มา โดย
อืมเพิ่นก็อยากมาอยู่บ่ลูก
อยากมาอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเลี้ยงเพิ่น
อื
กิน บ่มีเงินซื้อนมให้เพิ่นกิน
ม ช่วงนี้ก็แพงยำเนาะ
แม่นของแพง
ถ้าว่าเจ้ามีเงินเนาะถ้าว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
ฝากมาให้เจ้านี่
โดย
เพิ่นสิรับเลี้ยงลูกเจ้านี่
โดย
เจ้าสิเอามาบ่
เอามา คิดฮอดลูก
อืมก็ติดปัญหาอยู่ว่าบ่มีเงินเลี้ยงลูก
โดย
เพิ่นบ่คิดฮอดเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่คิดฮอดดอก เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาแต่โดนตั้งแต่เพิ่นไปแล้ว
บ่ลูกชายเจ้าน่ะ
ลูกชายก็คิดฮอดแหล้ว คิดฮอดเพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่ เพิ่นก็ยังบ่รู้จักความ
อืมได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่บ่
ไป ไปอยู่ สามสี่มื้อไปเทื่อหนึ่งแหละ คิดฮอดลูก
อืมอยู่อยู่บ้านไหนนะบ้าน
อยู่บ้านห้วยเมาน้อย
อื
ลูกชาย
ม
อยู่นำแม่ย่า
เจ้าอยู่นำกันกับผัวเจ้าได้จักปีแหละ
ได้สองปี
สองปีก็คือเอาลูกเลยเนาะ
แม่น
อืมตอนอยู่นำกันแรกๆก็คือมักฮักกันอยู่เนาะ
โดย
อืมเจ้าอยู่เฮือนนำพ่อนำแม่บ่เดี๋ยวนี้
โดย อยู่เรือนนำพ่อนำแม่
เฮ็ดเฮือนเจ้าเองบ่มี
บ่มี อยู่นำพ่อนำแม่ ยังบ่มีเรือนเป็นตัวเอง
อืมโดยโดยก็คือเหงาเนาะ
โดย เหงา บ่มีคนคุยเนาะ
อืมโดยโดยก็คือเจ้ามักแบบถ้าว่ามีทางอ้ายเพิ่นมาจีบเนาะ
โดย
มักคนลาวหรือคนไทยน้องล่ะ
คนไทยคนลาวก็ได้ ขอแต่ว่าเพิ่นมักเรา
อืม
เพิ่นอยากดูแล อยากเบิ่งแยง เพิ่นรักเพิ่นเอ็นดูก็ได้ ทางใดก็ได้
อืมขอแค่ว่าเพิ่นบ่ตีว่าเราเป็นแม่ฮ้างบ่
โดย
โดยโดยก็คืออายุเจ้าก็
ซาวแล้ว
สาวปีอะเนาะ
โดย
อืมเจ้าหาก็มีผัวผู้เดียวนี่บ่
โดย หาก็มีผู้เดียวนี้ แล้วก็มีลูกผู้หนึ่งแหละนำเพิ่นนั่นแหละ
อื ม โดยโดยคำว่าเปิดใจเนาะ
โดย เปิดใจ
ถ้าอายุอ้ายเพิ่นนี่ประมาณสี่สิบห้าสิบได้จ้ะ
ได้อยู่ สี่สิบห้าสิบก็ได้ ขอแต่เพิ่นรักเรา อยากเบิ่งอยากแยง
อื ม
เลี้ยงลูกช่วย
เฮาบ่ติเนาะ
โดย บ่ติ
โดยโดย เจ้ามีเพจมีไลน์บ่
มีอยู่ มีเฟซอยู่
อืมชื่อว่าจังไดนะ
ชื่อเม ภาษาอังกฤษ
อืมให้เอามาเบิ่งดู
อืม
บางคนก็ยังงันบ่ฮู้เนาะ
โดย
เพิ่นว่าพร้อมเปิดใจเนาะเพิ่นว่าเหงาหรือว่าอยากมีคนฮักอยากมีคนอ่ามาสร้างสานำกันนี่แหละเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็ยังอยู่อาศัยอยู่เฮือนแม่ ยังบ่มีเฮือนเป็นของตัวเองก็คือลูกเจ้านี่ก็กินนมมันพุ่นบ่
แม่น กินนมฝุ่น
อืมช่วงนี้ก็แพงจำเนาะเงินขึ้นก็ถือว่านมก็โอ้ย
ก่อนเด้อ หาก่อน
<laughs> ให้เห็นนะบ่
เห็นแล้วนี่อะ
อืมเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ
โดย
ว้าพุ่นเป็นภาษาอังกฤษสะบัวก็อ่านบ่ออกถ้าเจ้าบ่เว้าก็บ่ฮู้เลย
โดย
อืมถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นโทรมาเนาะหรือว่าขอเป็นเพื่อนเป็นหยังก็รับเพิ่นแหน่เด้อ
โดย โดย
เพราะว่าบางทีก็อ่าถ้าว่าเพิ่นอยากโทรมาลมมาคุยมาดิ้นกับเฮานี่แหละเนาะ
โดย
ถ้าบ่ฮักบ่มักเพิ่นก็คุยเป็นฐานะหรือว่าอ้ายหรือว่าพ่อก็ได้เนาะ
โดย อืม
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแต่ข้าวเช้าพู้นแหล้วมาขุดแมงจะลอนี่ทันได้มื้อ
อืมอันนี้ว่าสิกินรอบเที่ยงบ่อื
แม่น สิกินรอบเที่ยง
มเฮ็ดนานำแม่
เฮ็ดนานำแม่
ปีนี้ได้จักนั้นปีปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้วได้ ได้หกสิบ
หกสิบกุ้มบ่
บ่กุ้มแหล้ว
บ่กุ้ม
ยืมอยู่ ยืมหมู่กิน รับเพิ่นกิน บ่กุ้มก็
อืมจักสอบนะ
ยืมสี่ห้าสอบแล้ว ยังบ่ทันได้ ได้ข้าวอยู่ ก็สิยืมอีก
โอ้ถ้าถ้าว่าได้ข้าวนี่เราก็แทนเพิ่น
แม่น แทนเพิ่น
ถ้าว่าเราเอาสิบแทนเพิ่นเท่าไหร่
แทนเพิ่นสิบสอง สิบเอ็ด แล้วแต่บางบ่อน
อืมเฮ็ดนาจักคนน่ะเจ้า
เฮ็ดนาสามคน
สามคนคือว่าได้นอน
พ่อกับแม่ ข้อย
น้องเจ้าก็ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยอื
แม่น
มนอนนาบ่นอนเฮือนเจ้า
นอนนานำพ่อนำแม่แล้วบ่ได้เมือนอนเรือน
อื มถ้าว่าช่วงอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เราก็มานอนนำแม่เนาะ
แม่น
ถ้าว่าตกแลงนี่ก็เมือนอนเฮือน
โดย
อืมโดยโดยแต่ก่อนก็ถือว่าเคยไปทำงานเนาะอยู่เมืองไทย
โดย
ก็วันนี้ก็เพิ่นไปผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว ยากลูกแล้วบ่ได้ไปนำเพิ่น
อืม
เพิ่นไปหาเงิน ไป
ตอนตอนเพิ่นไปนะลูกได้จักเดือนนะตอนเพิ่นไป
ตอนเพิ่นไปลูกได้สามเดือน
สามเดือนก็คือตอนนี้ได้แปดเดือนบ่
แม่น ตอนนี้แปดเดือน
อืมก็คือไปได้สองสามเดือนก็บ่ได้เคยติดต่อมาเลย
แม่น บ่ได้ติดต่อมา
ก็ในใจลึกๆของเจ้านี่เจ้าพอสิฮู้บ่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ติดต่อเฮาโทรไปก็เพิ่นบ่รับบ่
แม่น
ก็รู้สึกว่าเพิ่นคือสิมีคนใหม่แม่นบ่
รู้สึกอยู่ รู้สึกเพิ่นมีคนใหม่แหล้ว เราโทรไปเพิ่นก็บ่ได้รับ
อื
เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกลับมาเดะ
ม แต่เพิ่นบ่ได้บอกหยังบ่ยันว่าแบบเออนั่นนู่นนี่
บ่ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบ่ได้โทรมาเลย
หากมีแต่บ่รับเลย
แม่น มีแต่เพิ่นโทรมาหาพ่อหาแม่เพิ่นซื่อซื่อว่าให้มาเสียให้เท่านั้น
อืม
อืม
แต่เงินคำเพิ่นบ่ได้ส่งมาบ่ตอน
บ่ บ่ได้ส่ง ตั้งแต่ไปแล้วก็บ่เคยส่งเลย
อืมเจ้านี่ก็คืออ่าก็เจ้ามาไหว้มาขอเรียบร้อยเนาะ
แม่น
แต่งแล้วบ่
แต่งแล้ว แต่งแล้ว
อืมแต่ตอนนี้ก็คือเลิกลากันไปแล้วเนาะ
โดย
ถือว่าได้อ่าจิกแล้วบ่ใบหยัง
จีกแล้วจีกแล้วแล้ว
อื มตอนนี้ก็เพิ่นก็โสดเนาะหาคนคุยหรือว่าอ่าหาผู้บ่าวนี่แหละ
โดยโสด โดย
เพราะว่าเพิ่นเหงาก็บ่ติเพิ่นแหละ
โดย
เพิ่นก็มีอ่าอยากมีเนื้อคู่หรือว่ามาซอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหรือว่า
โดย
หาเงินซอยกันเฮ็ดเรือนเนาะ
โดย
อืมยังอยากไปอยู่บ่ไทยน่ะ
อยากไปอยู่ มันหากบ่มีเงินไปนี่แหละ พ่อแม่ก็บ่มี
อืม
อยู่บ้านนำเพิ่น
พ่อแม่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เฮ็ดเวียกหยัง แม่ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังแหล้ว อยู่ไร่อยู่นานี่แหล้ว พ่อก็ไปเฮ็ดงานรับจ้างก่อสร้าง
อืม
พ่อก็
บ้านนอกบ้านนาเราก็รับจ้างไปเนาะ
โดย
อืมโดยๆก็มีอยู่บ่วัดไหวเจ้า
มันก็มีแหน่บ่มีแหน่ เออ บัตรเบอร์ไปไทยบ่ มี
แม่นโอ้
มีพาสปอร์ตอยู่
ยังบ่ทันเบิดบ่
ยัง ยังบ่ทันเบิด เฮ็ดแต่กี้พู้นแหละ
อืม
ทันได้เบิด
ก็ถือว่าเฮ็ดตั้งแต่อยู่กับผัวพู้นบ่
แม่น ตั้งแต่อยู่กับผัวพู้นแหละ
แต่ตอนนี้ก็บ่มีเงินลงไป
โดย
อืมก็เลยอยู่อ่าช่วยอ่าทางแม่เพิ่น
โดย
น้องเจ้ามีผัวแล้วบ่
น้องมีแล้ว เพิ่นมีครอบครัวอยู่
อืมเพิ่นก็บ่อ่าฝากเงินมาให้ใช้ได้อเนาะเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่น
เพิ่นก็พากก็โดนแหน่ พากก็เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็อยู่กับครอบครัว
อื มโดยโดย จั่งใดก็ติดต่อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางอ่าสาวบัวบัวสีเนาะ
โดย โดย
อายุอ่า
อายุซาวแล้ว
อายุสาวปี
โดย
อ่าถือว่าเปิดใจเนาะเปิดใจครั้งแรก
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นก็อยากมีอ่าคนฮักมาช่วยอ่าเฮ็ดเวียกนำกันนี่แหละเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็โสดเหงาหั้นแหละเนาะก็บ่ติเพิ่นเพราะว่าผัวผัวเจ้าเนาะปะเจ้าไป
โดย โดย
ทางน้องเพิ่นก็บ่มีเงินหรือว่าซื้อนมให้ลูกแน่เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ปะให้แม่ย่าเลี้ยงเนาะ
โดย
อยู่ทางพุ่นอ่าถ้าว่ามีเงินแต่ทางน้องเพิ่นก็อยากเอามาเลี้ยงอยู่เนาะก็ติดตรงที่อ่าเฮาบ่มีเงินกุดกิโล
โดย โดย โดย
บ่ได้หาบ่หน่อไม้
ไปอยู่แต่มื้อนี้ขุดมันจิหล่อก่อนว่ามื้ออื่นสิไป
อืมเพราะว่าเฮาก็กินแต่แกงหน่อไม้เฮาก็อยากเปลี่ยน
โดย
ของกินแน่เนาะ
โดย
อืม
กินคุมื้อ
โดยโดยนานๆบ่ไปเยี่ยมลูก
นานอยู่ไปก็บ่มีเงินมีคำให้ลูกก็โดนไปเทื่อหนึ่ง รถรางก็ยากบ่ได้ไป
อืมก็ไกลพอสมควรเนาะ
โดย
โดยบ่อุ้มมาดินพี่แน่คือว่าแหละเนาะซื้อนมซื้อหยังเพิ่นมีบ่
เพิ่นก็มีอยู่ทางพู้น
ทางเงิน
ทางเรือน
เฮือนแม่ย่าเจ้ามีเนาะ
โดย
แต่เพิ่นมาเห็นหรือว่าเห็นเฮือนชานเฮาว่าบ่ค่อยมีหรือว่าทุกข์ยากนี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นจังปะถิ่มเฮาไปเนาะ
โดย
แต่ก่อนก็เคยไปทำงานนำกันเนาะ
โดย
เจ้ามักคลอดลูกบ่หรือว่าให้ทั้งอ้ายเพิ่นไปผู้เดียวบ่
มาคลอดลูกแล้วก็เพิ่นก็ไปผู้เดียวบัดนี้
อืมคลอดลูกได้ประมาณสามเดือน
โดย
แล้วก็ทั้งอ้ายเพิ่นไปไทย
โดย
ไปก็คือบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
แม่น บ่ได้ติดต่อมาเลย
อืมก็ถือว่าเพิ่นบ่มักบ่ฮักเฮาแล้วเนาะ
โดย เพิ่นบ่มักบ่รัก
เพิ่นจังบ่ติดต่อมาหาเฮา
โดย
เว้าง่ายๆก็เพิ่นไปเจออ่าผู้สาวใหม่แล้วเนาะ
เพิ่นไปเจอผู้สาวใหม่เนาะ มันก็ เพิ่นบ่มักแล้วเพิ่นก็ไป
อืมโดยเอื้อยเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ
โดย
จั่งใดก็สู้ๆเฮ็ดดีได้จ้ะ
โดย
เพิ่นบ่มักเฮาเฮาก็ปล่อยเพิ่นไป
โดย
มีแต่หาเงินนี่แหละบ่ได้ส่งให้ลูกเนาะ
โดย
อืมยังสิเอามาอยู่บ่ลูก
เอามาอยู่
อืมอดเอาเนาะเฮาคิดฮอดลูกเฮากะ
โดย
อืมจั่งใดก็สู้ๆ อ่ะใบน้ำเด็กน้ำใจเนาะ
ใจเด้อ
ใบชื่อบัตรเติมเงินเนาะ
โดย
บัตรทางอ้ายเพิ่นโทรมานี่บ่มีเน็ตแล้วโอ้ยยากลำบากอีกเลยนี่เนาะ
โดย
เพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะ อ่าเปิดใจหรือว่าจะหาเนื้อคู่เนาะ
โดย
อายุสี่สิบห้าสิบเพิ่นก็บ่ติเนาะขอให้อ่ามาคุยกันก่อนเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าคุยอ่าถือใจอ่าจังมานัดเจอกันเนาะ
โดย
อืมถ้าว่าเพิ่นนั้นสิเอาเจ้าไปอยู่พังไทยได้จ้ะน้องละถ้าว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนไทยเด้
ไทก็เบิ่งก่อน อยากคุย รู้นิสัยใจคอกันก่อน คัน
อืม
มักฮักกันก็ไป
ถ้าเพิ่นมาไหวมาขอตามประเพณีเฮาเนาะ
โดย
ก็เฮาก็ไปนำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
แต่ตอนที่ยังบ่ได้ไหวบ่ได้ขอหรือว่ายังบ่ได้คุยก็เฮาก็อยากคุยไปก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อฉันน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวให้เจ้าหาขุดกิโลก่อนจะน้อยบ่มีหยังกินรอบเที่ยงไอ้นี่เนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวไม่นี่เกะกินได้เทื่อแล้วเนาะ
กินคุมื้อ
กินกูมื้อ
โดย
อืมอ่ะจ้ะจะให้เจ้าขุดกิโลก่อนเนาะ
โดย
อ่ะสบายดีเด้อน้องละ
สบายดี
โดยเนาะ
โดย
อ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็มาหาขุดกิโลเนาะถืออาเชียมเนาะหรือว่าของก็มาหาขุดแถวอาเลินนี่แหละเนาะอืมเพิ่นเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็เปิดใจเนาะพร้อมเปิดใจถ้าว่าบ่ติว่าเพิ่นน่ะทุกข์ยากเนาะหรือว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะก็ติดต่อมาหาเพิ่นหรือว่ามาคุยมาล้มกันก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็พร้อมเปิดใจหรือว่าอยากมีคนฮักคนมักนี่แหละเนาะมาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิไล่กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้ทั้งน้องเพิ่นหาขุดกิโลเนาะกินรอบเที่ยงก่อนเนาะจังใดก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวพอมีกำลังใจอ่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี